เอาละเด้อเห็นหมด่างนะต่างเจ้านะเห็นเลยโอเคโอเคสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่นอ้องเมื่อกี้เข้ารับกันเด้บอบ่พ่อแม่กินข้าวปุ้นเห็นหมด,ดหมอ่ะคลิปมาบมเห็นนั่นนั่น เมื่อกี้เขาปุ้นแ้กันพ่อแม่พี่นอ้องเซ็ตเสเพื่นจนนะหัวยนงฮะหัวนะโว้ยบางมันตัดนะย็นบอกเงือกขึ้นเงือกขึ้นเงือกขึ้นเออไป่นงสั้นเลยเนนะอืมแซส มแม่มึงเอผัวเพชรหมักเพชรนี่เพชรเออเมากาบมันใส่มึงเอากาบมันใส่หมูเพชรเพชรนะ เพชรปลูกเองเดี๋พี่น้องปลูกเองกินเองให้กับปุกเป็นเสฉะพี่น้องเห็ดตรงเม็ดมาท่านกินพี่น้องมาเสะน้องกินมาเสะน้องมีวิบีซีค่าแนบค่าเนี่เพิ่มมาเลกินพี่น้องเลยอ่ะก็จิมากิน สวัสด,ดีสวัสด,ดีพี่น้องมาเดือกินเขาน้กากันโอ้กินข่าปุ่นน้กากันพี่น้องว่าลง,งคือข่าะเป็ด <c oughs> ข่าปุ่นนะบิาง <c oughs> บังเดล่เจ้านะเฮ็ดดับบ้าได้กินพี่น้องพอหากระซิมากินนี่นะข่าปุ่นเสตีนไก่โอ้ขอโทษใส่เท่าไก่ขอโทษรด้ว,พวย,ดยพี่น้องขอโทษขอโทษใส่เท่าไก่พี่น้องแฉะไลยดองมาด้วยพี่น้องอัน สูตรตามใจเนาะสูตรนี้สูตรตามใจท่านกินมือเสะเลยนะเพราะว่าเห็ดเบี้ย,ยด้วยดงเหเด็ดแดดแดดแล้วกับเห็ดนังเห็ดนี่เลยโบได้มีเวลากินเลยอากาศชิมากินเลยโบได้กินเมื่อโตเทไลฟ์พราะเนี่ยอากาศเอาไว้เนี่ยเอา,าวไว้ไปกินมื่อหนาบ่อ เอาไว้ตู à, ้เย็นเพื่อังเพื่อตัวเองขี้ขาดเห็ดเห็ดจะจะตักไว้ตัวเองขี้ขาดก็เอาไกมากินมันไ่ได้เห็ดง่ายเลยพี่น้องเด็กข้าวผลนเน่ยเปนเห็ดง่ายพวง่ายเนาะเม่ได้จัรจานชั่วโมงเปล่าเนาะนักอยู่แต่ว่ากานบางอย่างดีเนี่ยบวเห็ดนีอันี้ก็ได้สงขาเพ่ะล้างแมน่ะหัน้โคตรใ่ไหม ปลูกเธอออกดบกกระสีบัวช้ได้เป็นดอกประมาณช่องสามบันคนละ่องช่องคืนจางจะได้กินกระปุกจันจะกับกระปุกเน,นี่ยสบพี่้อกเลยเพไปเลยกินมาชอบกเพดไปนี่ก็เอเพลดไม่ได้ใจเตือนบ่ได้เตือนบ่ได้ย้งบ่เพลดอิ่ตอนนี้นะ

เกเมื่อกี้ก็กระปุกนี่แหละกเก็บแบบบุรีกินมันมาทานกับแกดีเ,นออนนเก็บตัวไหนก็เก็บแต่ต,ต,ตัวนั้นเด้อเพียงเด้อว่าแย้มซุกเก็บขางนะขางอันนั้นตัวพัคซีอันนั้นนะผักบมกใหม่ครับน้องใหม่ฝรั่งนนัเก็บตัวขางอัน Ưm Ngon Một mắc nó ừ. có thịt Cái phim màu mà thịt mà một thịt của con heo Tìm กินนองไก่เลยพี่น่องแพงแพงนองไกแ่แพงนะเห็นเม,มืม่อก่อนคนกินร้ายเนาะอยู่ตลาดตะกอนดอนปลายอันนึงไม่มีแล้วสี่ห้าดอนดสี่ห้าดอนขึ้นไปเลย

ั่วไปจกินท่านไปเรีข้างนอกยากขกินข้าวนแจก้ิมันหนาวนมนหนไม่ได้เลยเป็นหนาวนะก็คืนมนหาว ก็มนมานโยย่งไงบหมใส่ปุๆสกิมวก็ยาจิ้บ่ทันก็ยาดอกปลาไลวันวันนมันไปเอาเนี่ยเอาเนื้อจิ้มบวเตุ้มิวานกระแซะวันจะได้ินหา นำต้นกินมาอลยทีกย่กระตุ้มตัดอน้กระตุ้มอยู่บ้านเท่านะเป็นพอใช้กระตุ้มกระตุ้มตัดต้มโค้งเอาหั่นเฉยพอเถอากลับ ยำมะมันขาวคุณนะเต้อเนวปาค่ะน่ะค่ะคือชองกินดิบเลยค่ะอ้อความหนักรสข่ามันหอมแฮมยังน้ำนอกปแล้รมันติชบนั้นใช่ ห่วค่ะมันเป็นค่ะออนนี่ค่ะก่ะอนทำกิจกรรมมาเอเดผู้ดีกินของแม่ไปแน้ พอคุณเพิ่งก right. oh, ินเพจบุไดไปอ่านเพื่อตระเบียบก่อนกระดอยผูหนึ่งถ้วไม่บุได้อยากคิดเบิ่งเห็นเบิ่งคลิปเพิ่นกินเลยนะกินมะเพ็ดเดี๋ยวโอ้ตัวนือกัดกันอยากไปอยากกินดก็ี่นอกเพจมันมีครูครูเพื่อนคอยื่นมาเพียร่้ไห Này mua mặt Còn chín còn sạm bông cả lỗ nữa Ừ yeah. Hãy đất

ก็เขามาพี่น้องเดี๋ยวนี้ล่ละอาบแดดแล้วก็มากินเขาเห็ดเวี้ยพี่น้องนี่คือว่าบุกนักไลยนะกินบุ้เห็ดกินบุ้พัาไว้กิ่เสิ่งก็ไม่มีบุมีเวลาเห็ดเนาะตู้ไหนก็ใส่ฟ้าเชื่อนฟ้าก็ได้ ไปย้ำน้ำมามันพาไปหนากบางน้อยหนึ่งแล้วอมันเพิ่มเพิ่มใ่เผ็ดเกิดนเผ็ดเผ็ดปนไหรอ ปุ่นนเมม,ม,ม้นมิตรีไก่บเซจบเลยมันเลยิ่มเลยได้ปูมนะครัปูมก็เสแต่เป็นล่างดีๆได้นะล่างวันีมเสิกินในบะหมัดได้เราต้องต้มน้ำพร้อนลวกก่อนนล,ล่าสม้ซุโชล่ ยังไม่กินอีกประตูนี่พอนั่งน้อยหน่อยบ้าพอแล้วกลุ่มคนเบาหวานกินแค่นี้ได้อ้าวมันยังน้อยเดียวนี่เาม่กินไหมตายคนไหนน้อยนึงเอาตตัองมันช่อมก่อนตั้นาทีสามนะสามส มันี่ฮ้อนได้เจ็ดสิบสองตอนกลางคืนเจ็ดสอยเดียวอ่ะหมดลายปนตมหัวเครื่องหัวนะหดเต้มลายตัวแบต้มได้เอาไว้ตู้เย็นยังยังมีอยู่นะ้อาแบตู้เย็น củ ừ. nè, ừ. Cậu mhm cưng mhm Ừm Ừm mhm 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 Không วกันบ่ยังเลือด,ด,ดเพชเพชรมาเพ็ดอิ่มประกาศ่ได้สิมากกว่มามนกอ่อนมันจันัร์ะไปกาศนะผมแม่ไปนอกเลย อ้าวยังได้ปีอู่ดอกมึงเจ็ดแปดปีพ่อแม่ไป่น,นอะเจ็ดแปดปีคือว่าโดนด้ตอนเราทำงานใหม่คือว่าปัดไว้ปีเดือนกับเขาประเด็กเท่าไว้อยู่เมืองนอกไปเด็กเท่าไว้ <laughs> ไปกินเงีนเท่าพ่อแม่ไป่น,นอะยกพ้อด <c oughs> อยู่บ้านฮาบุงจักบัดเท่าเนาะ จะเข้าตอนใดจค่ตายตอนใดก็บุงอยู <laughs> ่เมืองนอกม,มันฮูบัสผมแห่พี่น้องอยู่บ้านอเอาอะไรคิดเนี่ยสอสอ ในที่ละอืมชิบกินด้วยตัวไรอยันน้องน้าพี่น้องเนาะพี่น้องเบิ่งเลยกินไปเรื่อยๆถ่ายให้ผมแม่พี่น้องเบิ่งต่อกินอย่างเงี้ยือเอาแล้วมาแต่ราชการกันนั่งเบิ่งบโมนยยันกินเลย เนี่ยกรบเป๋กินกาแฟกันหนี่ยได้ตอนมาตรการเรานั่งเบิ่งคลิปน่าตีเป็นน้องยูเมืองนอกกับเบิร์กทางบ้านเราตัวบ้านเราเเบิ่งทางเมืองนอกบ้านเราก็บาไปด้วยบุรุษคนไม่เวป็นห้องไทยเปิดไหมนะ นายกิอสิอเนี่ยต้อเดินไปอ่ะน่าซึ้งยงไม่มดถึ่คอเอียงเอียงจะบางยังียงไปโดนน้ำลายโอ้เพนตชรจะภาษาไหมในี่อู้ยเขีย นิดหน่อยอืมนิดหน่อยไปฉันจ้ะถิจบจะออกก็โหปัดตัวมาเล็กหน่อยโอ้สองเสี้ยนยังเบ็ดหน่อยกินบุปินกินบุปินบาววานยังเบ็ดหลายคว่นี้ คนจุใจกินได้หลายพี่น้เนาะตุ้ยได้ผพอมันหน้อยหน่อยกินน้อยมาคือตุ้ยตุ่ยมาตุ้ยอันนี่ยสอบกับอเไีแบบนี่กินมูชามันเครื่องหนึ่งคนกินข้าวกินหนังกันหอยโอ้ยสุดยอดกินบ๊วยเรืองมาเพียบแห้งมากทีนอนทานสาบคื่นขึ้นไปแล้วเรื่องกิน แดงมามอนี่แกกินสั่ไ่มแม่บอกพี่น้องเห็นแกกินเนี่ยนอนชามกินกินในวรวานสิไปได้ถ้าเรามีได้ไรน้อื่นกินละอันวัวานสิไปเนี่ยมันประหันไปในเรื่องพี่น้องเพื่อกัน แี่ยังไม่เคยมาไม่นงเถอปาบิดสวยบิดใหญ่บ่แม่พี่น้องมันมีเวลาเวลาให้ nói หน่อยเวลาคนมนอแก้ nói หน่อยกินตามกินตามมงอยู่ตามมงกินไปพิษกับไรพิษเวลากับไว่แม่พี่น้องใกลไกกัมัน แปบเดลดลดมันเป็นเกือโอเคโอเคเลยนะบ, oh, okay. Okay, บานเอาเย,ย็นบมญยางไก,ก่ไก่ย่งเบิ้ดอร้อยเช่ก่อื้มเขาเสียนเขาเบิรดดอันเดียวนะขหนึ่ง สองี่คือกันสองสามซี่อซี่ขอนกสี่ขอนเบ็ดเบ็ดตาสามอันที่เบ็ดี่ตีมร้อยโอเคโอ้ยเบ็ดองว่าไปไหงกินกินในหน่อยได้ไง โอเคพี่น้องยูดีไม่แห้งด้วยพี่น้องนอนนับพันดีพี่น้องเลยสุขให้มาให้รับให้ด้วยเด้อเบจุกุยทุกคนไปไปอุ้ยเอาอืมลูกคลิปกันได้